บ่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเมื่อนหงเมื่อนหัวหมอหาบ่อยกินน้ำตาลซัดเข้าไปที่น้ำตาลไทยที่ถ้าเราสวยแล้วเราต้องพอนะ เราอย่าโลภมาก ไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้ฉันเจ็บมากฉันไม่เคยทำอะไรที่เจ็บขนาดนี้มาก่อนเลยมีลูก4 คน ไม่ได้คลอดเองเลย คุณหมอผ่าออกให้ล้วนๆ4 คน
บอกให้เขามาเอาเลย3ออเดอร์สปริงโรลจะได้จบๆไหมโอโบ
เขามี
มันมีแถบเบียร์อยู่ค่ะ
แถบเบียร์อยู่
ใช่
มิเชลมีครบไหมเหลือ
ตอนนี้นะ เฮียน มาบนพลอยฟังเนี่ย
ยังใส่ว่าวลำไยลำไยหลายกิโล
ลำไยพ่อเรื่องอย่าง
เป็นหยังหูบอบ่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเมื่อนหงเมื่อนหัวโรคประจำตัวหลาย หมอหามีหยังกับบ่ฟัง หมอหาบ่อยกินน้ำตาลซัดเข้าไปที่น้ำตาลไทยที่ ของวงของหวานนะเต็มแม่กินข้าวหลัง5 โมง6 โมงแม่กินดึก แม่กินไอติมแม่กินหวาน เบื่อ
อะไรยังที่พอสั่งนี่เห็นตรงกันขามเบิด
พ่อแม่ผู้ใดเป็นแนวนี้แม่บอกแม่ปรึกษาแน่ เฮ้ยเครียดพูดจนปากฉีกจนหู
เฮา
จนแบบจนไม่พูดแล้วอ่ะจนแบบพ่อวันนี้ไม่กินเหรอไทยทีอ่ะจะ2-3 แก้วไหม จะได้ชื่นใจ กินเข้าไปสิหวานอ้าวโรคเบาหวานมันต้องกินหวานสิพันวะ งึด โอ้ยไม่เสียงดังเลย ใครมีแบบนี้บ้างบอก ขอเคล็ดลับหน่อย
เพื่อนๆเข้าใจไหมว่าคนแก่เนี้ยเขาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองแล้วพ่อใช่พ่อไม่ต้องมาทำงานเยอะเพราะว่าพ่อใช้หนี้หมดแล้วแม่ใช้หนี้หมดแล้วเขาหมดห่วงแล้วเขาส่งลูกถึงฝั่งฝันของเขาแล้วเขามีชีวิตที่ดีเขาไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำอะไรก็ได้กินอีหยังก็ได้แต่เอาจริงๆไม่ใช่เรายังอยากให้พ่อกับแม่อยู่เป็นนานๆอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
มันก็ใช่แหละ
จะบอกพ่อตลอดเลยว่าเฮาบ่ได้อยู่เพื่อตัวเองได้ทุกมือเนี่ยเฮาอยู่เพื่อลูกเพื่อหลานเห็นครั้งที่แล้วใช่ไหมที่ปู่เสีย ร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ลูกหลานร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายเราก็พยายามแบบว่าทำจนสุดความสามารถของเราแล้วอะว่าให้พ่อไปหาหมอที่ดีที่สุดเอายาที่ดีที่สุด ไปหาหมอทุกๆ 2-3 เดือนเนี่ยไปแล้วตรวจเลือดเงี้ย คือหาเท่าไหร่มันก็บ่ได้เด้เพราะว่าเราบ่เฮ็ดตามที่หมอบอกไงเฮ็ดสวนทาง
หมอ give up อะ
หมอใช่มันจะมีหมออีกคนหนึ่งบอกว่าถ้าพ่อไม่ดูแลตัวเองเขาจะไม่รักษาพ่อแล้วนะเขาบอกว่าให้ไปหาหมอคนอื่น
หมอแบบ
คือหมอหนีอ่ะเอาจริงๆเกลียด แบบมันต้องแบบว่า พุชแค่ไหนพุช หนักเหมือนกันนะ ใช่ไหม ได้ ใหญ่วะเนี่ย
อมไข่
อมไข่ทำไม อมไข่แอรอนไม่พอเหรอ
เอฟเฟกต์ประสบการณ์กูเนี่ยเยอะเหลือเกินการทำศัลยกรรมเนี่ย
เธอเล่า
ลำไย
เราคลิปที่แล้วเราลงประสบการณ์ดีๆไปกับเพื่อนสำหรับเธอทำจมูกใช่ไหมเพื่อนๆก็เข้ามาชมหน้าดงหน้าเด็กบลาบลาบลาในเล่าประสบการณ์ที่ไม่ดีของทริปที่ผ่านมาที่เราไปดิ
เพื่อนความสวยเรามันต้องถ้าเราสวยแล้วเราต้องพอนะเราอย่าโลภมากอย่าพยายามส่องกระจกตัวเองเพื่อที่จะหาความบกพร่องของหน้าตาของเราเพราะมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะคนก็บอกมันดีอยู่แล้วยิ่งส่องอันนี้ก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ต้องเติมอันนี้ต้องฉีดอันนี้ต้องนั่น ล่าสุดก่อนกลับเมืองไทยโอ้ยรีวิวปากเขาฉีดแล้วเขาสวยกระจับดีเวอร์วังสวยฮ่าเฮสวย บุกเลยจ้า ไอ้ยูดี้เขาก็ฉีดนะแต่ว่ายูดี้ก็ฉีดที่หมอที่ทำจมูกแล้วเขาทำดีมากแล้วมันแพงกว่ากัน 5,000 บาทเพื่อนๆ 5,000 บาทสำหรับเราเฮ้ยแม่งเยอะว่ะแต่เราก็มาคิดเป็นเงินอเมริกาก็พันก็150แต่ว่าไม่ใช่โรงพยาบาลเขาไม่ดีนะเพื่อนๆโรงพยาบาลเขาดีดังด้วยพูดเลยดังด้วยแล้วราคาก็ไม่ได้น้อยๆมีชื่อเสียงดาราก็ไปทำเหมือนเราใจร้อนเกินไปโดยที่มันก็มีระยะเวลาจำกัดของเราที่เราอยู่ในเมืองไทยไงเราเห็นยูดี้ฉีดมา เฮ้ยมัน burn นะมัน burn แค่วันสองวันแล้วมันก็หายอ่ะ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะว่า burn ขนาดไหน <laughs> มีรูป แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแต่เราอะดูมาตั้งนานแล้วแต่เราอยู่เมืองอเมริกาแล้วว่าเราอยากจะฉีดปากแต่จริงๆอะมาตาเป็นคนที่ปากสวยอยู่แล้วปากไม่ได้ทำปากธรรมชาติเป็นคนที่ปากเอิบอิ่มไม่พอไง กูโลภมากกูอยากอิ่มกว่านี้ เขาบอกว่ามันเป็นการฉีดครั้งแรกเพราะว่าตาไม่เคยฉีดปากเลยมันก็เลยว่าเป็นก้อนแต่ว่าเขาบอกว่าเขายืนยันว่าฟิลเลอร์ที่เขาทำอ่ะ 100% แน่นอนสลายไปเขาก็เลยแล้วทีเนี้ยข้างบนอ่ะเห็นไหมเน้นก้อนมันไม่เท่ากัน นี่ก้อนอย่างนี้เวลายิ้มก็จะเห็นอย่างนี้เห็นเป็นขรุขระเขาก็บอกเขาจะฉีดไขสลายไขมันให้เอ้ยสลายฟิลเลอร์ให้แล้วก็จะฉีดเพิ่ม ให้มันเท่ากัน แต่สำหรับเราอ่ะคุณหมอมือหนักคุณหมอฉีดล้างหน้าเราอ่ะไม่ถึง15 นาทีแล้วเราก็มีประสบการณ์ที่เฮ้ยเราไม่โอเคเราก็เลยแบบโอ๊ยก็ช่างเถอะนะเพื่อนๆก็แค่อยากจะมาแชร์ว่าการทำศัลยกรรมอย่ารีบ <laughs> อย่ารีบแล้วก็อย่าโลภให้ศึกษาดูดีๆ ให้แบบว่าให้รอได้ถ้าคุณหมอไหนที่รู้มั่นใจอ่ะ เพราะว่าเราอะอยาก request หมอ แต่ว่าคุณหมอแบบคิวแน่นเพราะว่าเขาฉีดเก่ง แต่คนเนี้ยเป็นคนเดียวที่คิวว่าง เดี๋ยวปีหน้าคางเจอกันแน่100,000มีน้องคนหนึ่งหรือพี่คนหนึ่งมาสนิทมาคอมเมนต์คลิปที่แล้วบอกว่า น้องมาตาเนี่ย น่าจะทำเงินได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า500,000ทำคาง100,000จิ๊บจิ๊บมันก็ใช่เพื่อนๆมาตาทำงานได้เยอะจริงๆ แต่ว่ามาตาก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตต่อเดือนเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆไหนจะลูกอีก2คนไหนจะร้านอาหารไหนจะโน่นนี่นั่นนี่นั่น นั่นแหละเพื่อนๆมันใช่เราต้องตั้งงบแล้วเราก็ต้องตั้ง budget ของเราถ้าเรา over มันไม่ก็ไม่ได้ไง เราก็จะมาลำบากทีหลังไงถ้าเราคนเราไม่มีความควบคุมในอารมณ์แล้วก็ในการใช้เงินนะมันในอนาคตมันจะทำให้เราอนาคตเอาเงินอนาคตหรืออะไรเงี้ยออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบว่า เราต้องควบคุม เพราะว่าเรารอได้นะเพื่อนๆเรารอได้แบบว่าเราก็ไม่ได้แบบจะต้องทำตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจมูกของมาตานี่รอมานานมากเกินไปแล้วก็เลยเอ้ยเก็บเงินนะเนี่ยกว่าจะใช้เวลาเก็บเงินได้นะนานนะ
ป่าได้แล้วค่ะ ขอหมดเตียงขอหมดเตียงที่ไหน นะขอหมดเตียง หมดเตียงแล้วคุณแม่หนูไม่รู้จะเตียงยังไงแล้วเนี่ยหมดเตียงคนนี้มีไหม กระทะหนูร้อนไม่ทันอ่ะตอนเนี้ย รอแค่อันนี้ใช่ไหม
ตัวเอง จะถามอะไรพูดมา คุณแม่จ๋า เรากลับมาเมืองเมกา2 อาทิตย์แล้วเนาะตอนแรกกลับมา jet lag มากตอนแรกกลับไปเมืองไทย ตื่นมาทำไมตี 3ตื่นมาทำไมตี 2พูดก่อนตลาดเขายังไม่เปิดเลยตื่นมาทำไมตี 2ตี 3มาเล่นโทรศัพท์ jet lag มาอยู่นี่ก็ jet lag แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ที่กลับมาอเมริกา jet lag มากกว่าเรากลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยนะเมืองไทยมันมีอะไรให้ทำตื่นเต้นเราก็เลยแบบปรับตัวได้เร็วแล้วเอมม่าปรับตัวได้เร็วมาก2 วันเอมม่าปรับตัวได้เลยเอมม่าไม่งอแงเอมม่าไม่แบบ เอมม่ามีความสุขเอมม่า happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มาตาแบบไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้เอากล้องไป ไม่ได้เตรียมตัวอุปกรณ์ที่จะไปทำ YouTube จริงๆนะเพื่อนๆก็ใช้โทรศัพท์กล้องเรานี่แหละเดินไปก็ถ่ายไปเดินไปก็ถ่ายไปเพราะว่ายูดี้มันงอแง โอ้ยฉันจะทำนมฉันจะทำโน่นฉันจะทำนี่ฉันจะไม่เจ็บฉันแข็งแรงทำไปปุ๊บ เอาหนูบอกให้ฉันได้ไหม บอกคุณหมอเลยฉันเจ็บมากฉันจะตายแล้วไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้ฉันเจ็บม ฉันไม่เคยทำอะไรที่เจ็บขนาดนี้มาก่อนเลยมีลูก4 คน ไม่ได้คลอดเองเลย คุณหมอผ่าออกให้ล้วนๆ4 คนเธอจะเจ็บมากเธอจะลากฉันมาทำไมพัทยาเธอจะเจ็บจะโกรธ นั่งกุมหัวอย่างเงี้ย นางจะเป็นคนที่แบบว่า ฉันจะต้องเก็บเกี่ยวทุกรายละเอียดฉันจะต้องถ่ายรูปฉันจะต้องยูทูบเบอร์ฉันจะต้องแต่ว่า ในระยะเวลาที่นางทำนมอาทิตย์หนึ่งไม่จับโทรศัพท์ ฉันเหนื่อยฉันเดินไม่ได้เดินก็อย่างเงี้ย กูละเครียดไอเราก็เตือนแล้วนะว่าดีทำนมมาทรมานนะการทำนมเป็นการศัลยกรรมของที่ทรมานที่สุดของมาตาแล้วพูดเลยว่ามาตาก็เคยทำบอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟัง เอาแต่น้องเขาบอกว่าชิลมาก2 วันเดินได้ไปรอได้แล้วเอาก็คนอื่นไงคนเรามัน recover มันความเจ็บความ pain ความแบบว่าพอเราอ่ะอดทนได้ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะความอดทนของคนไม่เหมือนกันไม่ได้ถ่ายเลยวิดีโอก็เลยขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายเลยแล้วแบบว่าหน้าตาบวมเขียวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากเห็นตัวเองหน้าตาในสภาพที่แบบ ตาเขียวตาบวมหรือแบบว่าหน้าตาไม่ได้แต่งหน้าแล้วแบบไม่มีขนตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทาลิปสติกเราก็ไม่ได้อยากทำแล้วอยู่ดีก็แค่กินข้าวไปวันๆมันก็ยากแล้วเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมคนที่เขาทำยูทูบเบอร์จริงๆที่เขาเป็น influencer หรือว่า
อินฟลูเอนเซอร์
influencer นะคะเพื่อนๆ <laughs> เก่งมีความสามารถมีความอดทนทนกับอารมณ์ทนกับความรู้สึกได้เยอะเพื่อที่จะให้วิดีโอคลิปแต่ละคลิปออกมามีความสุข happy ให้ทุกคนได้แบบ ดูแล้วมันมี feeling ดูแล้วแบบว่าหลายๆคอมเมนต์กับของแบบพวกที่เขาทำยูทูบเบอร์นะเขาท้องเถอะถ้าคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์คอมเมนต์ไม่โอเคคอมเมนต์ไม่ดีดูเฉยๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปทำร้ายจิตใจไม่ต้องไปทำร้ายให้แบบทำร้ายกำลังใจหรืออะไรเพราะว่าแต่ละวิดีโอแต่ละคลิปที่เราออกมาไม่ได้แบบถ่าย5 นาทีลงเลยนะมันหลายขั้นตอนนะคะเพื่อนๆแบบว่ามันเพื่อนๆไม่ชอบหรืออะไร ในเราหรือในใครก็ให้มองผ่านไปไม่งั้นก็ไม่ต้องดูไม่งั้นก็ unsubscribe ไม่งั้นก็เราก็บังคับคนไม่ได้หรอกเนาะว่าจะคอมเมนต์อะไรยังไงแต่บอกว่าก็พยายามแหละพยายามแบบอย่า แบบ อะไรอย่างเงี้ย คุยลืมบอกไปกลับเมืองไทยวันที่2ไปเปิดโทรศัพท์เจอป้า เจอคุณป้าหรือคุณพี่อ่ะเขาทำงานอยู่ที่ AIS ที่เซ็นทรัลพระราม 9บอกเดินมาหาใช่ไหมน้องมาตาใช่ไหม <laughs> น้องมาตามาเมืองไทยทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อหนูก็บินกระทันหันนะคะเพราะว่าบางที YouTube มันก็บางทีอาทิตย์หนึ่งเราลงครั้งหนึ่งบางทีเราก็แบบว่า move on ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรออะไรอย่างเงี้ยป้าดูหนูทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะแล้วก็อ้วนมากเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
เรายังมีเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจ่เราทำให้แบบว่า
ใช ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆอ่ะไปคุย
อ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้ง่ายนะกับการที่เราจะถือกล้องอยู่ตลอดเวลาแต่ก็เราก็มีความสุขในการทำ มีความสุขในการทำมีความสุขในการแชร์เรื่องราวนี่ร้านอาหารของเรา วันๆก็นั่งอ่านคอมเมนต์นั่งอ่านศัลยกรรมนั่งดู spoil หนังแค่นั้น
ไหมนะคะ
เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าออเดอร์วันนี้แม่งกระจัดกระจายไปหมดเลยเนี่ยวันนี้วันแม่นะเพื่อนๆวันแม่อเมริกาอ่ะพี่เฮียนบอกสิวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มั่วใครมั่วรู้ไหมไอเป็นคนมั่ว
ใครมั่วนะเธอน่ะมั่วเองใช่ไหม
ใช่มั่วมันมั่ววันแค่มีออเดอร์เดียวที่มั่ว
เอาเลยค่ะบุกบุกชิคเก้นไฟไฟไลท์
มันมั่วเพราะว่าถ้ามีออเดอร์เดียวมั่ว ก็มั่วไปหมด
เอาอันใหม่ลูกอันนี้ไม่ได้หรอก ที่มาต่อยังบอกไม่ได้บอกได้ตรงลูกอ่ะ คนใส่ยุ่งมือด้วยคนจะอ้วกแล้วกันเนี้ย คุณยุ่งไปด้วยอะไรล่ะ ไม่ดู
สวย
โอ้ยมาดูคนมาดูอะไรล่ะ เธอฉัน record อยู่ฉันไม่ได้ไลฟ์หรอกนะแต่ฉันก็ record อยู่ หวานไหมอ่ะชิม ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
แต่ว่าแบบบอกแล้วแบบเปรี้ยวเลยอ่ะเพราะว่ามันเนื้อมันแบบ ร้านดังเก้นโอเค รถ เขาบอกว่าอยากเห็นมาตา เยอะๆ
ไหนมาจับผ้าสิ
จับผ้าอะไร
หกบาท6 บาท ซักบ้างนะ ไม่ซักรู้เลยว่าไม่ซักจับดูอ่ะ
โอ๊ยตายตายตายลูกโทรตามแล้ว
โตแบบขวบแล้วต้องเอาลูกเขานอนเนี่ย
ไปแล้วนะเธอเธอน่าจะรอดแล้วแหละโควิดก็อยู่
ไปละเพื่อนๆจ้า เธอติดผิด
พิซซ่าเดียวอ่ะ
ไม่มันมีสองพิซซ่าอันนี้ด้วย มันชัด